มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆเฟรชชี่ CMRU หกสาม ทุกคนนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการปฐมนิเทศคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ พี่ชื่อปอนพัฒนกิจจากสาขาศิลปะการแสดงครับ
ค่ะ พี่ชื่อสีปอย นางสาววชิราพรปัญญาเทพค่ะ สาขาศิลปะการแสดงค่ะ ค่ะ และในวันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตในรั้วเหลืองดำแห่งนี้ และสถานที่ที่น้องๆจะได้ติดต่อนั่นเองค่ะ
ตลอดจนเคล็ดลับการเรียนยังไงให้ประสบความสำเร็จจากคณาจารย์และพี่ๆ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราครับ ครับสำหรับท่านแรกนะครับที่จะมากล่าวต้อนรับน้องๆคงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราไปพบกับท่านกันเลยครับ
สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่โดยเฉพาะใน สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่านนะครับ ในฐานะที่ครูเป็นคณบดีของคณะมนุษยศาสตร์ครูชื่อผศ.ดร.มาโนช นนท์สระนะครับ จริงๆแล้วครูก็เป็นอาจารย์อีกบทบาทหนึ่งเช่นเดียวกันครูอยู่ประจำในสาขาทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ จริงๆแล้วใน ภาวะเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับเราพบว่า เราได้เจอวิกฤตหลายๆด้านในช่วงที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอย่างน้อยที่สิ่งที่เราไม่เคยเจอเนี่ยเราก็ก็ได้เจอมากขึ้นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของทางด้านโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ของเราอย่าง โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนในบ้านเราค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะทั้งโลกเนี่ยเราก็ไม่คิดคาดคิดว่ามันจะมีคนติดโรคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของโรคดังกล่าวนั้นมีคนติดมากกว่าสิบล้านคนขณะเดียวกันก็มีคนตายรวมกันเนี่ยประมาณ ห้าแสน คนนะครับ แต่ของเราในประเทศเราในโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าในภาวะการติดเชื้อเนี่ยอาจจะ คงที่อยู่ในระยะ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับแต่เราก็ไม่ได้วางใจว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะไม่เกิดผลกระทบขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดังกล่าวที่เราเราเจอในภาวะดังกล่าวเนี่ยมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของ พวกเราที่เข้ามาศึกษาในระบบของมหาวิทยาลัยหรือน้องๆเองที่ศึกษาในระดับโรงเรียนก็ต้องประสบกับภาวะที่จะต้องปรับตัวใหม่ซึ่งเราก็พูดถึงในเรื่องของ New Normal กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการที่เราจะปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ที่จะมีเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงในช่วงอนาคตนั้นเราถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบเดิมๆที่เราเอ่อเคยเคยเรียนกันเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องกันพร้อมพรับเยอะๆแล้วก็มีอาจารย์บรรยายเพียงอย่างเดียวนั้นต่อแต่นี้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอในลักษณะแบบนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าในการปรับตัวของเรานั้นเรามีทั้งระบบการเรียนแบบทางไกลแล้วก็การเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนแต่อย่างไรก็ตามแต่นั้นก็อยากให้พวกเรานั้นได้ เตรียมตัวและก็เตรียมใจในการปรับตัวนะครับว่าในการศึกษาของโลกยุคใหม่ของเรานั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราก็จะต้อง มีการเตรียมตัวในเรื่องของการที่จะเข้ามาเรียนมาศึกษาใน มหาวิทยาลัยของเราเพราะฉะนั้นเป้าหมายในการเรียนของพวกเราทุกคนเนี่ยเราควรจะต้องมีการวางแผนอนาคตให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับมีคนกล่าวถึงว่าในการที่เราจะทำงานต่อไปอย่างไร ที่จบแล้วเนี่ยไม่ให้ตกงานเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่น คนที่เคยทำงานแบบเดิมๆซ้ำๆอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นว่ามีการตกงานกันค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นบุคคลหนึ่งที่จบการศึกษาแล้วก็จะต้องเข้าสู่ในวงจรพวกนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับว่าทำอย่างไรที่เราจะต้องมีอะไรใหม่ๆในตัวเราเองที่จะต้องเรียนรู้มากขึ้นและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการทำงานในการ ที่จะอยู่กับองค์กรเนี่ยภายในแปดชั่วโมงเนี่ยเราไม่เรียนรู้อะไรเลยยังทำงานอยู่อย่างเดียวแบบเดิมๆซ้ำๆนี่อย่างนี้เราก็อยู่ไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัย คุณมีโอกาสในการที่จะ เข้ามาเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียนแล้วนั้นเราก็ต้องขวนขวายมากขึ้นนะครับแล้วก็ในการเรียนรู้ของเราเองนั้นในการทำงานร่วมกับผู้อื่นในการทำงานแบบทีมเวิร์กทำอย่างไรเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักศึกษาทุกคนจะต้องเรียนรู้และก็นำเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้แล้วก็จะต้องมีการฝึกฝนตัวเองว่าในการทำงานนั้นเราจะทำงานแบบเดี่ยวๆนะไม่ได้เราจะต้องรู้จักในการทำงานร่วมทำงานกับเพื่อนกับกลุ่มนะครับการทำกิจกรรมต่างๆของในคณะหรือว่าในสาขาของพวกเราเองในแง่ของการที่ทำกิจกรรม ทางด้านการการพัฒนานักศึกษาพวกเราก็จะต้องหาแนวทางในการที่จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนั้นมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นในการวางเป้าหมายในการเรียนก็คือเราจะต้องวางอนาคตได้ว่าเราจะทำอะไร แล้วก็เราจะต้องเข้าใจว่าในการลงทุนของตัวเราเองนั้นถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างน้อยการเรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ การเรียนรู้ในเรื่องของการที่เราได้ไปเห็นไปพบในสิ่งเหล่านี้มาต่างๆเนี่ยเราจะต้องนำมาปรับใช้ โดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราจะต้องนำมาใช้ในเรื่องของทางด้าน Marketing ออนไลน์เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำธุรกิจเอง ในการที่ต้องไปเช่าสถานที่ในการเปิดร้านหรือว่าในการที่เราคิดอะไรที่ใหญ่ๆ ต่อไปนี้มันอาจจะลำบากสำหรับตัวเรา เพราะฉะนั้นในแง่ของการที่เราจะต้องเพียรพยายามในการที่จะหาสิ่งเหล่านี้มาเพิ่มเติมให้กับชีวิต ครูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับพวกเรา แล้วก็เราก็หวังว่าเมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนกับมหาลัยแล้วนั้น ผู้คนเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน จะต้องวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และก็ต้องหาองค์ประกอบต่างๆ ที่จะเติมเต็มในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้กับตัวเรานั้นมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้ผ่านช่วงวิกฤต และก็นำไปสู่ในเรื่องการมีงานทำมีรายได้ ระหว่างที่พวกเรามาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ มันอาจจะมีงานต่างๆที่พวกเราอาจจะ ได้ได้ทำงานนะครับ มีค่าตอบแทน พวกเราก็ลองศึกษาลองติดต่อไปทางฝ่ายกิจการนักศึกษาดูว่า มีอะไรบ้างนะครับ และก็นอกเหนือจากนั้นเราก็มีทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาทุกปีนะครับ ในแต่ละสาขาเนี่ยเราก็ จะช่วยเหลือ <coughs> นักศึกษาพวกเรานั้นสามารถที่จะ มีรายได้นะครับ แล้วก็มีเงินทุนในการที่จะทำงาน และก็มีเงินเพื่อใช้จ่ายในส่วนของการ ศึกษาของพวกเราเนี่ยได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ผ่านมาในรอบปีเนี่ยนะครับ เราเห็นได้ว่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยเราก็ได้มีการอบรมสร้างงานสร้างรายได้นะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ให้กับนักศึกษาเพื่อที่จะนำไป ใช้ในส่วนของชีวิตจริงว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างไร เรามีโครงการความร่วมมือกับโครงการจัดหางานนะครับที่เราสามารถจะทำงานพาร์ทไทม์ได้ หรือว่าเราจบแล้วเราอยากจะ มีงานทำที่ไหนงานดีๆอย่างไร เราก็ไปลงทะเบียนกับกรมการจัดหางาน ก็จะมีฝ่ายกิจการนักศึกษาของคณะเนี่ยจะดูแลแล้วก็ให้ความรู้ ซึ่งนักศึกษาก็ สามารถที่จะเข้ามา เรียนรู้นะครับ หาคำตอบ แล้วก็ดูว่า ตัวเองต้องการที่จะทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในสิ่งที่เราก็มองถึงในส่วนของหลายๆสาขาอย่างเช่นพวก สาขาภาษาต่างๆของเราทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาที่สามเนี่ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับนักศึกษามากขึ้นนะครับ อย่างเช่น ในบางสาขาเองก็ส่งนักศึกษาไปทำงานไปฝึกงาน ที่ต่างประเทศที่เจ้าของภาษานั้นอยู่อย่าง สาขาญี่ปุ่น สาขาเกาหลี แล้วก็สาขาภาษาจีน แล้วก็รวมทั้งภาษาอังกฤษนะครับเราก็สามารถที่จะออกไปฝึกงานจากต่างประเทศได้ แล้วก็บางสาขานั้นเราก็มีโครงการความร่วมมือกับองค์กรในประเทศเหล่านั้นนะครับ แล้วก็จบแล้วนักศึกษาบางส่วนก็อาจจะมีโอกาสที่ดีได้ไปทำงานอยู่ในต่างประเทศ หลังจากยุคในส่วนของทางด้านโควิดเนี่ยมันหมดสิ้นไปครูคิดว่ามันก็คงจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอก แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นในระยะเวลา สี่ ปีที่เรามาศึกษาอยู่นั้น เราก็สามารถที่จะเรียนรู้และก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆที่ควรจะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับตัวเรามากขึ้นนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการแข่งขันส่งเสริมกิจกรรมทางด้านวิชาการในหลักสูตรต่างๆนั้น ทุกหลักสูตรนะครับ ทุกสาขาวิชาในคณะของเรานั้นก็ ประสบกับความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้ออกไปแข่งขันทางวิชาการ ทั้งในเรื่องของการแข่งการกล่าวสุนทรพจน์ในภาษาต่างๆ ในเรื่องของการจัดทำในเรื่องแผนธุรกิจ ในเรื่องของการที่เราออกไปทำงานศิลปะต่างๆ ทั้งในระดับ ชนบทในชุมชน หรือว่าในส่วนของระดับประเทศ และก็ระดับนานาชาติของเรานั้นก็ได้ทำกันอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ สุดท้ายนี้ครูก็ขออวยพรให้พวกเรา ที่เป็นนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ได้ประสบกับความสำเร็จในการที่เข้ามาศึกษาในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทุกคนนั้นได้จบออกไปแล้วก็มีงานการดีๆที่จะทำในอนาคตสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวในอนาคตของเราได้มากยิ่งขึ้น ครูก็คาดหวังว่าพวกเรานั้น ควรที่จะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นอกเหนือจากบทเรียนที่เราได้จากครูบาอาจารย์แล้วนั้น เราก็สามารถจะจะเรียนรู้กับเพื่อน กับในส่วนของการฝึกอบรมในเรื่องต่างๆ และก็รวมทั้งการพัฒนาตัวเองในเรื่องของภาษาต่างๆ ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาที่สามนะครับ ซึ่งภาษาต่างๆเหล่านี้นั้น เราถือว่าถ้าเราขาดแคลนไปเราไม่มีในตัวตนของเรา เราก็จะหางานเกือบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครูก็คาดหวังว่าพวกเราทุกคนก็คงจะประสบกับความสำเร็จในเรื่องของการเข้ามาศึกษาต่อในมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ของพี่เรามีภาษาไทยจีนไชน่าญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งเศสอังกฤษร่วมมิตรไมตรีนาฏศิลป์ดนตรีสีสันศิลปกรรม
เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่หวังว่าน้องๆจะได้แนวทางในการใช้ชีวิตไม่มากก็น้อยนะคะ มีอีกสองท่านนะคะ ที่น้องๆจะได้รู้จักไปพบกันเลยค่ะ
ท่านต่อไปนะครับ พี่ท่านนี้จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องการบันทึกคะแนนกิจกรรมตลอดหลักสูตร จนกระทั่งจบชั้นปีสุดท้ายของน้องๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ พี่ท่านนี้เป็นใครอยู่ไหนตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภาสกรแห่งศักดิ์ศรีนะครับ เป็นนักวิชาการศึกษาชำนาญการหรือเรียกสั้นๆว่าพี่เคนนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำนะครับช่องทางในการติดต่องานสองงานหลักๆนะครับที่พี่ได้รับผิดชอบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็เป็นงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับสองเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานกิจการนักศึกษานะครับ น้องๆสามารถมาติดต่อแล้วก็มาใช้บริการสอบถามในข้อมูลดังกล่าวขั้นต้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกหน่วยกิจกรรมนะครับน้องๆในกรณีที่น้องๆเข้าร่วมโครงการที่คณะหรือ สาขาวิชาหรือสโมสรนักศึกษาได้จัดกิจกรรมขึ้นนะครับ แล้ว ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วหน่วยกิจกรรมไม่ขึ้นนะครับ น้องๆสามารถที่จะมาติดต่อสอบถามที่พี่ได้นะครับ และก็ไม่ว่าจะเป็นในกรณีเกี่ยวกับ นักศึกษาอยากจะหางานทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์หรืองาน full time นะครับ น้องๆสามารถมาติดต่อข้อมูลที่พี่ได้นะครับ และน้องๆนะครับยังสามารถที่จะมาปรึกษา และรับคำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยได้นะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ผ่านไปแล้วสองท่านนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเรียน เช่น ลงทะเบียนไม่ได้ รถเสียมาไม่ทัน จะติดต่อที่ไหนดี ท่านนี้ท่านต่อไปจะมาตอบคำถามน้องๆได้เลยค่ะ
นางสาวณัฐชาวงศารพีนะคะ ก็ดูแลในเรื่องของงานวิชาการของคณะนะคะ ถ้าน้องๆนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะคะ อย่างเช่นว่าจะขอตรวจสอบรายวิชานะคะ ที่ลงทะเบียนไปนะคะว่าลงทะเบียนถูกต้องหรือไม่ยังไงนะคะ หรือมีปัญหาว่าลงไม่ได้นะคะ ก็ติดต่อที่วิชาการคณะได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการจัดสอบนะคะ ถ้าน้องๆมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับการขอเลื่อนสอบนะคะ ถ้าสมมุติว่าถึงเวลาสอบแล้วไม่สามารถมาสอบได้นะคะ ก็สามารถที่จะมาขอเลื่อนสอบตามระเบียบของมหาวิทยาลัยได้นะคะ โดยติดต่อที่งานวิชาการนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเอกสารให้นักศึกษานะคะ ก่อนที่จะยื่นให้กับทางมหาลัยพิจารณานะคะ ตามลำดับนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การขอตรวจสอบผลการเรียนนะคะ ถ้าน้องๆเรียนไปปุ๊บแล้วก็ ดูแลว่า ผลการเรียนที่เรียนไปนั่นน่ะมันไม่เป็นไปตามโครงสร้างนะคะของหลักสูตรนะคะอาจจะมาขอตรวจสอบแผนการเรียนนะคะเสนอแนะนะคะที่คณะได้นะคะโดยติดต่อกับงานวิชาการนะคะหรือว่าจะเป็นการขอยื่นเอกสารคำร้องต่างๆนะคะถ้าน้องๆมีปัญหานะคะว่าจะรักษาสภาพนะคะหรือว่าขอลาพักการเรียนนะคะแล้วก็เอกสารขอเทียบโอนรายวิชาต่างๆนะคะก็ติดต่อที่งานวิชาการได้นะคะแล้วก็เรายังมีบริการในด้านของการให้คำปรึกษานะคะถ้าน้องๆมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านวิชาการนะคะไม่ว่าน้องๆหรือว่าผู้ปกครองนะคะที่อยากจะมาขอ คำอธิบายนะคะหรือว่าคำปรึกษานะคะทางเรายินดีให้บริการนะคะ ทางคณะรู้สึกยินดีมากนะคะที่น้องๆนะคะเข้ามาศึกษาในคณะของเรานะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านสุดท้ายในวันนี้นะคะสำคัญระดับ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ เป็นใครไม่ได้นอกจากพี่เคนนายกสโม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ฟังให้ดีนะคะ มีกิจกรรมสนุกๆ ให้น้องๆได้ทำแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคน พี่ชื่อนายภูทิพย์นิพนุติยันนะครับ ชื่อเล่นชื่อเคน ตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรา ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าสโมสรของเรามีหน้าที่อะไรบ้าง สโมสรของเรามีหน้าที่เป็นผู้ดำเนินกิจกรรม ต่างๆ ภายในคณะ เช่น กิจกรรม ดาวเดือนคณะ กีฬาคณะ กิจกรรมค่ายอุ่นไอรักจากพี่สู่น้อง และอีกหลากหลายกิจกรรมที่น้องๆที่ต้องเข้าร่วม อีกทั้งสโมสรของเราเนี่ยยังให้คำปรึกษาต่างๆ ปัญหาภายในมหาวิทยาลัย ตลอดระยะเวลาที่น้องอยู่ภายในมหาวิทยาลัยของเรา และน้องๆคนไหนสนใจ อยากที่จะเข้าร่วมทำงานสโมสรของเรา สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook สโมสร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ CMRU ของเราได้นะครับ